ให้ใส่อีก
เพราะว่าเรา
อ่าครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงนะครับ
เน้น
เครื่องเสียง สามจุดศูนย์ Matic นะครับ ตัวนี้เป็น Matic นะครับ
ครับ
ตัวนี้
ขึ้นไปนั่งนี่
สามารถสั่งงานได้ผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็
คอลลาเจนเริ่มขาดเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเติม
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับในส่วนนี้
คุณที่เจอแสงแดด
คือกรณีที่ลูกค้ามีสายโทรเข้ามาทางโทรศัพท์
ที่เครียด คุณที่พักผ่อน
ครับ
ก็สามารถกดรับสายโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้เช่นกันครับ
น้อยคุณที่กินเหล้าสูบบุหรี่ คุณที่ดื่มน้ำน้อย
ครับ
ตรงนี้นะครับสามารถรับสายได้แล้วก็เชื่อมต่อฟังเพลงผ่านบลูทูธได้หมดครับ
กินอาหารไม่ครบห้าหมู่ ต่างๆเหล่านี้นะคะ
ตัวนี้
เราจำเป็นมากๆที่จะต้องมาเติมคอลลาเจน
แม้กระทั่งสั่งงาน sync ผ่านบลูทูธในการโทรนะครับ
หอมกาแฟกาแฟผสมคอลลาเจนของเรานะคะน่าสนใจตรงที่มีส่วนผสม
มันจะขึ้นอยู่กับตัวระบบมือถือของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าใช้มือถือในตัวของ Android มันก็จะโทรออกทาง Android ให้นะครับ ในส่วนนี้ นอกจากนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวดูที่ระบบเริ่มต้นก่อนนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าส่วนไฟนะครับจะมีไฟที่สำคัญอยู่ สอง ดวงนะครับ ตัวนี้ ในกรณีที่ลูกค้าขับไปแล้วครับ ครบยังไม่ครบหมื่นห้ากิโลนะครับ ตัวนี้ให้พ้นระยะ run-in มันก่อน คืออยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งใช้ความเร็วนะครับ เกินที่ สามพัน รอบนะครับ ตัวนี้ขอแนะนำเลยนะครับ ความเร็วจะครับให้แนะนำอยู่ที่ไม่เกิน สองพันห้าร้อย รอบในระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นลูกค้าก็ค่อยเริ่มเพิ่มความเร็วเพิ่มกำลังการอัดของไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้รถมันทำงานในสภาพที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ อ่า จะมีไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟรูปกุญแจเมื่อกี้นะครับ ประแจนะครับ ตัวนี้ ในกรณีที่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ นี่คือเอกลักษณ์ของรถฟอร์ดนะครับ จะเป็นการเตือนให้ถ้าเกิดรถตรวจสอบการทำงานที่ผิดพลาด หรือว่าการทำงานที่ไม่สมบูรณ์ มันจะขึ้นแจ้งเตือนให้ก่อน ลูกค้ายังสามารถขับรถต่อไปได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อยติดต่อมาที่ศูนย์บริการเพื่อนัดคิวในการดูแลรักษาบำรุงรักษาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้รถฟอร์ดของเรานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ถึงจะเริ่มเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ทุกๆ หมื่นห้าพัน นะครับ
มาแล้วได้เงินแสน
จะแตกต่างจากเจ้าอื่นนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้
เดี๋ยวจะค่อยไปโอนหรือจะโอนมานี่แสนหนึ่งก่อนแล้วค่อยไป
การควบคุมนะครับ ก็จะสามารถควบคุมได้ง่ายนะครับ ตัวนี้
โอนให้
อ่า ถัดมานะครับ ระบบของแอร์นะครับ ตัวนี้ แอร์สามารถเปิดได้ในกรณีที่แบบว่ากรณีที่ลูกค้าขึ้นรถมาร้อนๆใช่ไหมครับ
ครับ
อยากเปิดแอร์ให้สุดหมุนไปเลยครับให้สุดตรงนี้ อ่า ถ้า เอ ซี Max ทำงาน พัดลมจะทำงานให้เต็มที่ครับ ลมทุกอย่างจะเปิดให้เต็มที่ทั้งหมดเลยครับตัวนี้ ครับ เวลาปิดแอร์ก็ปิดตรงนี้ก็ได้ครับผมในนี้
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปสัมผัสปุ่มอื่นเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าถ้าลูกค้ามาสัมผัสปุ่มนี้นิดเดียว แอร์ก็จะเริ่มทำงาน ทุกอย่างจะเริ่มทำงานให้หมดครับ ตรงนี้ครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ แอร์อยู่อยู่ลูกค้าหมุนแค่ตรงนี้ขึ้น ก็เริ่มทำงานให้เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ พัดลมจะมีอยู่ทั้งหมด แปด ระดับนะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับ
นอกจากนั้นแอร์ก็จะมีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเท้าตรงนี้นะครับผม อ่า
เจ้าของเจ้าของก็ได้รถได้แสนหนึ่ง
ช่องต่อไฟนะครับยูเอส บี นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับกำลังไฟจะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสาม แอมป์นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รองรับการชาร์จในระบบที่เป็น fast charge เท่านั้นเองครับ ตรงนี้
อืม ไม่รองรับ fast charge
ใช่ครับ ถ้าลูกค้าจะ fast charge ก็คือต้องมีแท่นชาร์จต่อแยกอีกต่างหากครับ
แสนหนึ่งก่อนนั่น
ตัวนี้เป็นหม้อแปลงอะไรนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ
หมอนั่นก็ไปเอารถใหม่อีกแล้ว
ถัดมานะครับในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ ในการถอยเท่านั้นนะครับ ที่จะเราจะยกเกียร์ขึ้นครับเพื่อดันไปสู่
ครับ
ในการเข้าเกียร์ถอยเท่านั้นนะครับ ทุกครั้งที่สตาร์ทรถแนะนำให้เหยียบคลัตช์นะครับ เพื่อความปลอดภัยทุกครั้งเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับ
เบรกมืออยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ครับผมครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อข้อมูลบลูทูธไว้เลยไหมครับ ที่มือถือ
ครับ
อ่า เดี๋ยวเปิดบลูทูธได้เลยครับ ผมจะได้เชื่อมต่อให้
สมมติไปปั๊มเดี๋ยวเราไปปั๊ม
โอนสิโอนมาอีกบ่หรือจั่งใด
ครับเราสามารถ